โอ้โห โอ้ อุ้ย เอา ทำอะไรกันเนี่ย
ครับอยู่กับหกล้อดำซีนครับโอ้
ฮะ โอ้
ฝนตกครับพี่น้อง
อุ้ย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  โอ้
โอ้ยเรียบร้อย
เสียเอียวทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้โหไม่มีใครขึ้นได้เลยเนี่ยอุ้ยดิบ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  ดิบเลย ไอ้ยะโอ้โหเขาเล่นอะไรกันในบ่อ สวัสดีครับเสียหิง ไอ้ยะสเบิร์มแล้ววะ โอ้โหถนน ขึ้นบ่อ
เรามาดูฝั่งนี้ครับ ฝนตกห้ามลงครับบ่อนี้ครับ ถ้าลงมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละ
โอ้โห
ขึ้นอย่างเดียวเลยครับโอ้ ใครวะเนี่ยแซมชื่ออะไรเนี่ย
เลี้ยวแรงๆ
โอ้ ดูแรงๆเลยครับ
<laughs> เออ ต่อเต็ม แย่แล้ว
นี่ครับเป็นบทเรียนเลยห้ามลงเด็ดขาดครับถ้าฝนตก
ห้ามลงยังไงลงไปแล้วฝนค่อยตกครับ
เงี้ยเหรอ
เออ โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ ฮือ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  ฮือฮือฮือ ระวังนะจ๊ะ โอ้ย เออ
เอาใส่เกียร์สี่เลยลูกพี่ เกียร์สี่เกียร์สี่
มีเกียร์สามแล้ว ต่อแต้ม เกมเลย จบเลยแบบนี้ วิ่งไม่ได้ฮะ เอา โอ้ โอ้ อือ โอ้โห อือ โอ้โห โอ้ อุ้ย เอา
ไปจุดเลย
เหยียบเลยเหยียบเลย อ้าว อ้าวอะไรอ่ะ
ดันอีก ยังยังรอหลานอยู่
เออเนอะ
เดี๋ยวรถมา เดี๋ยวก่อนหน้าดันอีกทีนึง
แย่แล้วแย่แล้ว
ดันอีก
เดี๋ยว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 โอ้โอ้
โอ้
เดี๋ยวให้รถกระบะไปก่อน
ไป
เอาไป
เลย ไประวัง
เฮ้ย
งั้นรถแข็งด้วยเด้
ลื่นนะ ระวังนะลูกพี่ เอ้ย ยังแรงได้ยังแรงอยู่โอ้
ไป
โห โห ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้ เปิดอ่านลานแล้วครับ ได้กี่เที่ยวลูกพี่8 เที่ยวป่ะโอ้ จัดหนักจัดเต็ม เอา โอ้ยจาน รับจบเลยป่ะโอ้ จานชูรับจบ
พอแล้วปล่อยไว้นั่นแหละ
<laughs> แต่ตุงบอกว่าปล่อยไว้นั่นแหละ
ปล่อยเท่าแก่ไว้นั่นแหละ เอารถไปนั่นแหละเท่าแก่เอ้ย
<laughs>
ไม่ต้องขึ้นมาหรอกไปนั่นแหละ
เอา เอา โอ้โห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  ระวังครับระวัง ลื่นมันลื่น
พี่สาวมาเสียต่อ
ฮะ
พี่สาวมาหาเสียต่อ
ใคร
สองคนอ่ะเนี่ย
อ๋อถามหาบอกโต
เออ
สาวนะสาวสองคนน่ะนะ ขี่รถสีซุปเปอร์คัพสีส้มอ่ะ
ไปว่างันดิ
ไอ้ยาจะต่อรายการ
เดี๋ยวต่อบ่มาเว้ย้
โอ เสียต่อไม่มาเลย สาวถามหาเลยไม่มาวันเดียวสาวถามหาเสียต่อเลยครับ เอา มาดูเสียเอียวหน่อยเอ้า
ใจดังนะ เสีย ต่อรอน้อยรอน้อยรอตุ้ย
<laughs> ไอ้ยา
ทำไมนนท์ไม่ติดกับเขา ขึ้นกว่าบน เฮ้ยน้องนนท์รอดครับน้องนนท์ขึ้นทัน 800แล้วงั้น หายหมด โทรศัพท์หมด ซื้อมือถือใหม่ พรุ่งนี้วิ่งไม่ได้น้องมะนาวต้องจัดตรงโอ้ยแต่จริงๆ
เบรกไว้ก่อนลูกพี่เบรกไว้ก่อน
เกียร์สามเลยเกียร์สามเลย
ไอ้เจ้าจะขึ้นได้บ่เนี่ย
เออ นั่นแหละ เออมาแล้วมาแล้วไปเลยไปเลย พุ่ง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 โอ้หมดหมด <laughs> เกียร์สามยังหมด
จริงเปล่า ว่ามี FC ที่โทรตามไปเกียร์ต่อบ่
เอา เออเยี่ยมโอ้ <laughs> โอ้โห เออเอาไปพุ่งไปโอ้โหโอ้โหโอ้
ไม่
โหแรงแรงแรง
เรียบร้อยครับ คันนี้ล่ะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ไปแล้วครับเสียเอียว
แค่ก่อนนะครับ
อ้าวลูกพี่จะตกสระแล้ว โอ้โหแรงจังเลย
รถฟูโซ่ครับจะไปไหวไหมเนี่ย อันตรายนะ
นี่ครับ ถ้า <laughs> ไม่ดีนี่ตกสระได้เลยนะหงายท้องเลย ดีแล้วครับต้องไม่ประมาท ตอนฝนตกนะครับ น่าจะลื่นตั้งแต่นี่แหละมานี่แล้วก็เป๋ไปนู่นครับ
ไง เฮ้ยไปทางนู้นเลย เบี่ยงไปนู้นเลย หักขวาไปเลย
จานชูมาแล้ว จานชูรับจบ เออ หลบสบายมาก <laughs> เปิดอาดร้านแล้ว โอ้ โอ้ยจาน <laughs> เดี๋ยวเจอกัน
ไม่ต้อง
จอดกันเป็นระนาวเลยครับ จอดจอดจอดกันหมดแล้ว อ่ะ นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ